กำลังเป็นที่วิจารณ์บนโลกออนไลน์ เมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ออกมาโพสต์ข้อความเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพ่อของเธอ หลังถูกครูท่านหนึ่งสวมสิทธิ์นำเลขบัตรประชาชน 13 หลักของพ่อไปสอบบรรจุเป็นครู ยาวนานกว่า 39 ปี กระทั่งเรื่องแดงเพราะพ่อของเธออายุ 60 ปี ไปรับเบี้ยผู้สูงอายุ ปรากฏว่ารับไปสักพักเจอทวงเงินคืนหมด ด้วยเหตุผลที่ว่าพ่อของเธอเป็นข้าราชการ แต่เธอยืนยันว่าพ่อของตน ไม่ได้รับราชการ หนำซ้ำยังมีเอกสารยื่นภาษีมาที่บ้านอีกด้วยเธอจึงไปตรวจสอบพบว่าพ่อน่าจะถูกสวมสิทธิบัตร โดยคนที่สวมบัตรของพ่อเธอไปสมัครเป็นข้าราชการ เธอจึงร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ตรวจสอบ ซึ่งก็มีการลงโทษคนที่สวมบัตรแล้ว ล่าสุดเจ้าตัวที่เป็นคนสวมบัตรได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่พ่อเขาก็ยังคงเสียสิทธิ์ ยังรับเบี้ยผู้สูงอายุไม่ได้เหมือนเดิมโดยผู้โพสต์เล่าว่าด้วยเรื่องของพ่อฉันก็รู้สึกท้อขึ้นมาทันที พ่อถูกครูท่านหนึ่งสวมสิทธิ์นำเลขบัตรปชช 13 หลักของพ่อไปศึกษาเล่าเรียน โดยใช้ชื่อว่าครูปรีชา มหาวงศ์ซึ่งตัวพ่อฉันไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าตัวเองถูกสวมสิทธิ์มานานแล้วจนตัวเองอายุ 60 ปี จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุให้เบี้ยผู้สูงอายุประมาณ 4-5 เดือนก็ถูกเรียกคืน เนื่องจากเลขบัตรปชช 13 หลักของพ่อดันขึ้นว่าตนเองเป็นข้าราชการไม่สามารถรับเบี้ยผู้สูงอายุได้ แต่ความเป็นจริงแล้วพ่อของฉันไม่ได้มีการรับข้าราชการแต่อย่างใด และยังมีจดหมายเรียกเก็บภาษีมาที่บ้านวันนี้จึงได้เข้าแจ้งความร้องศูนย์ดำรงธรรม และได้มีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มาขอถ้อยคำและตรวจสอบครูท่านนั้น พบว่าครูท่านนั้นสวมสิทธิ์พ่อจริง เลยโดนโทษกระทำความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ตัวฉันเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยติดตามเรื่องนี้มาตลอดไปสำนักงานไหนก็บอกให้รอไปฝ่ายทะเบียนราษฎร์ที่อำเภอก็ถูกปฏิเสธนะ ตอนนี้ก็รอและติดตามเรื่องนี้มาจะ2 ปีแล้ว รอจนกระทั่งครูปรีชานั้นได้เสียชีวิต ขอแสดงความเสียใจ จนทุกวันนี้พ่อของฉันเองก็ยังไม่ได้รับสิทธิ์ของตัวเองคืน สิทธิที่ตนเองจะได้สิทธิ์ต่างๆที่รัฐบาลให้ก็ถูกตัดสิทธิ์สิทธิที่ประชาชนคนหนึ่งจะได้ก็กลับไม่ได้ หรือจะต้องรอให้พ่อตายไปอีกคนเรื่องนี้ถึงจะจบทำไมถึงได้ถูกสวมสิทธิ์ ทำไมครูท่านนั้นถึงได้มีเอกสารของพ่อ ทำไมทะเบียนราษฎร์ที่อำเภอถึงแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้ หรืออำนาจเงินเป็นใหญ่ และนี่คือข้อสงสัยของตัวฉัน มีใครพอรู้ช่วยตอบฉันที